สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับบอนกาบนะคะ ที่มีชื่อว่าจตุรเทพนะคะ นี่นะคะ บอนกาบจตุรเทพ จตุรเทพเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบมีแข้ง พื้นใบสีเหลือง กาบสีแดง กระดูกดำนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของสวนเลยนะคะ นี่ ต้นนี้ยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะคะ แต่ว่ามีไม้แยกหน่อนะคะ นี่ค่ะ จตุรเทพ มีหน่อ แยกหน่อได้ประมาณสี่หน่อนะคะ ตอนนี้ปล่อยไปแล้ว เหลือหน่อเดียวนะคะ นี่ตอนเล็กๆน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นใบสีเหลืองแล้วก็กระดูกแดงแผ่ออกแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นกาบตั้งแต่เล็กเลย นี่นะคะ ต้นแม่สวยมากค่ะ นี่นะคะ สวยมาก จตุรเทพค่ะ ที่สวนก็กำลังขยายพันธุ์อยู่นะคะ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะคะ เป็นเบอร์ที่สวนค่ะ มีบอนสีอีกหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ทั้งบอนมีชื่อและก็ลูกไม้ แต่ส่วนใหญ่ที่สวนเราจะมีเป็นบอนมีชื่อนะคะ ลูกไม้จะมีสัดส่วนน้อย นี้นะคะจตุรเทพ คลิปต่อไปที่สวนจะพาไปดูบอนสีที่มีชื่อว่าอะไร ติดตามทางช่องบ้านสวนศศิภาได้นะคะ